ครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะผมมีแต่รวยนะครับผม ก่อนเดี๋ยวเราไปเริ่มดู รุ่นแรกกันเลยนะครับ เป็น เหรียญทองคำนะครับผมจัดสร้างน้อยนะครับ จัดสร้างประมาณ ก็เป็นเหรียญนะครับ มีแต่รวยนะครับ ชนะจนนะครับ จัดสร้างห้าร้อยหกสิบห้าเหรียญนะครับผม ก็ราคาสูงนะครับ สี่หมื่น บวกลบนะครับผม เอ๊ผมมองไม่ค่อยเห็นเลย ก็สรุปเอาเลยแล้วกันนะครับ เหรียญทองคำเนี่ยเขาสร้างตามจำนวนการจองของ คนที่จะบูชานะครับผม ก็น้ำหนัก สิบ เก้าจุดเก้า กรัมนะครับผม เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะครับผม ก็แล้วแต่จะหาเช่าบูชากันได้นะครับ แล้วก็กำไรนะครับผม สองบาทนะครับ ก็ ราคาหลักหมื่นเหมือนกันนะครับผม ก็ใครสนใจเช่าบูชาก็สามารถติดต่อกันไปที่ ไลน์ได้นะครับผม อันนี้เป็นเหรียญ ทองคำนะครับ หน้าหลังนะครับผม แล้วก็ เป็น อะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเล่นหลวงพ่อรวยนะครับผม ก็เป็นคลิปแรก ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะหลวงพ่อรวย อันนี้ก็เป็นแหวนนะครับผม แหวนหลวงพ่อรวยนะครับ มีต่อโค้ด มีแต่รวยนะครับผมนี่ ข้างๆจะมีมีแต่รวยนะครับ มีคำว่ามีแต่รวยนะครับ ออกวัดตะโกนะครับผม อันนี้เป็น พระบูชานะครับ หลวงพ่อรวยนะครับผม รูปเหมือน ข้างล่างก็เป็นไก่นะครับ นี่ครับพระบูชานะครับผม สิบสองนิ้วนะครับ จัดสร้าง หกสิบห้า องค์นะครับผม ก็ บูชาหลักหมื่นนะครับผม หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่จะหาเช่าบูชากันได้นะครับ เป็น รุ่นมีแต่รวยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญเลทนะครับ ไม่ใช่เลทดิ เหรียญก่อนนะครับผม เหรียญลงยานะครับผม ลงยาแดง ลงยาน้ำเงินนะครับผม ก็ราคาเช่าบูชากันอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผม ก็มีลงยานะครับ แล้วก็มีเนื้อ กะไหล่ ลงยาสามสีนะครับผม เป็น เป็นเหรียญนะครับ จัดสร้าง สองพัน หรือเปล่า สองพัน เหรียญนะครับผม ข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างก็ จัดสร้าง สองพัน กว่าเหรียญนะครับผม ก็ราคาก็เช่าหากันอยู่ที่สอง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม ก็เป็นราคาที่บวกลบแล้วนะครับ ก็อาจจะเจอหลักพันหลักร้อยก็มีนะครับผม ต่อไปเป็น เหรียญเงินขนาด สี่ บาทนะครับผม ก็มีเหรียญเงินสองบาทนะครับ เหรียญเงิน หนึ่งบาทนะครับผม ก็แล้วแต่จะหาหาเช่าบูชากันได้นะครับ ก็จัดสร้าง น้อยนะครับผม ค่อนข้างน้อยนะครับ หลักร้อยเองนะครับผม ส่วนหนึ่งบาทนี่จัดสร้างหลักพันนะครับผม ก็เช่าหาอยู่ที่ สองพัน นะครับ แล้วก็ สามพัน นะครับผม ข้างบนนะครับ จนถึง สี่พัน นะครับผม สี่บาทก็ สี่พัน นะครับ สองบาทก็ สามพัน หนึ่งบาทก็ สองพัน นะครับผม โอเค ตามนั้นก็หาเช่าบูชากันได้นะครับผม สร้างแค่หลักร้อย หลักร้อยอันหนึ่งนะครับผม ส่วนหนึ่งบาทนี่หลักพันนะครับ โอเค อันนี้ชุดคู่มือ ชุดคู่บุญอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ก็ไปศึกษากันเอานะครับ ก็มีพระประธานแล้วก็รูป รูปเหมือนหลวงพ่อแล้วครับผม ก็เช่าหาบูชากันอยู่ที่หลักร้อย บวกลบนะครับ หลักร้อยบวกลบเป็นที่ระลึกนะครับผม แล้วก็มี กำไลนะครับผม สร้างหลักร้อยเหมือนกันนะครับ บูชากันอยู่ที่ สองพัน บวกลบนะครับผม แล้วก็มีไก่มีแต่รวยนะครับ ก็หลักร้อยนะครับผม ต่อไปเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็จะสร้างขึ้นมาในปี หกห้า เป็นรุ่นมีแต่รวยนะครับผม ก็มีออกมาหลายเนื้อเลยนะครับผม ก็มีเนื้อเงินเนื้อ ลงยานะครับผม ก็อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มีหลักพันหลักร้อยนะครับผม ก็แล้วแต่จะหาเช่าบูชากันนะครับผม ก็เป็นรุ่น รวมอยู่ในรุ่นที่ เป็นรุ่นชนะจนนั่นเองนะครับผม หกห้า มีแต่รวยนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณ ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งขึ้นมาพูดนี่แหละ อ่ะ ผมก็เพิ่งทำคลิปนะ เอาต่อไปเป็นรุ่นนางกวักมีแต่รวยนะครับผม ก็ราคาเช่าหาบูชากันอยู่ที่หลักพันบวกลบจนถึงหลักร้อยนะครับผม ก็ ลองหาบูชากันมา ได้นะครับผม ก็มีหลักสิบก็มีนะเนี่ย ห้าสิบบาท แปดสิบบาทอะไรก็ว่าไปนะผม หลักร้อยหลักสิบ เออ จนถึงหลักพันนะผม เป็นนางกวักมีแต่รวยนะครับผม สำหรับแม่ค้า ที่จะค้าขายนั่นเองนะผม มีทั้งห้อยมีทั้งตั้งเลยนะผม ก็ แล้วแต่จะหาบูชากันเอาเองนะครับผม ต่อไป เนื่องในวาระนะครับเป็น จัดสร้างขึ้นมานะครับเก้าปี เหรียญทองคำนะครับจองห้าร้อยหกสิบห้าเหรียญนะครับกำไลทองคำจองสามสิบสามวงนะครับส่วนหัวเลททองคำสี่บาทจองหกสิบห้าหัวนะครับ หัวเลททองคำสองบาทจองหนึ่งร้อยหกสิบห้าหัวนะครับผมก็ตามนั้นรายละเอียด ยิบย่อยไปศึกษากันเอาเองนะครับผม ก็เป็นเหรียญเลทลงยาสีแดงนะครับอันนี้เป็นเลทกำไลนะครับผมขนาดสี่บาทนะครับบูชากันอยู่ที่ สี่พัน นะครับ แล้วก็น้ำเงินสี่บาทก็ สี่พัน นะครับผม ส่วน เลทเงินธรรมดาขนาดสี่บาทก็ สามพันห้าร้อย นะครับผมบูชากันอยู่ที่ สามพัน ลงยาสีแดงนะครับสองบาท ก็ เลทเงินธรรมดาขนาดสองบาทบูชากันที่ สองพันห้าร้อย นะครับเลทเงินลงยาสีแดงขนาดหนึ่งบาทกันอยู่ที่ สองพัน นะครับผม แล้วก็ลงยาน้ำเงินขนาดหนึ่งบาท สองพัน บวกลบนะครับ แล้วก็เลทลงยาเงินธรรมดาหนึ่งบาท หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ก็บูชากันอยู่ที่หกร้อยนะครับเป็นผ้ายันนะครับผมชนะจน แล้วก็อะไรเนี่ยบูชากันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ อันนี้ชุดล็อกเก็ตนะครับ ฉากแดง แล้วก็อะไรกำไลเงินขนาดสองบาทบูชา สองพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็แหวนเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทบวกลบนะครับผมแหวนเงิน อันนี้บูชาอยู่ที่หลักสามร้อยนะครับผมเข็มกัดรวยนะครับผมไก่มีแต่รวยไก่เงินทองคู่นะครับผม อยู่ที่สี่ร้อยบาทเองครับผมหลักร้อย เหรียญนวะหกร้อยบาทนะครับผม แล้วก็อะไรเนี่ยชุดเหรียญกระไหลสามสี แดงน้ำเงินอะไรก็ว่าไปบูชาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมเป็นชุดเหรียญนะครับผม ก็ องค์บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ สี่พัน ท้าวเวสสุวรรณเนื้อเงินซาติน ห้าพันห้าร้อย อันนี้ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งเหรียญนะครับผม ก็ลองไปหาบูชากันมาดูนะครับผมก็เป็นราคาที่ผมหามาให้ดูนะครับเป็นราคาที่เช่าออกจากวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ก็อาจจะ ขึ้นหรือลงก็ลองไปดูในกลุ่มกันเอานะครับผมอันนี้ก็เป็นราคาที่แบบราคากลางนั่นเองก็ว่าได้นะครับผมราคา ก็รู้ราคาไว้นะครับก่อนจะไปเช่าหาบูชากันมานะครับก็มีทั้งหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับผมก็ยังไม่ขึ้นไปหลักแสนนะสำหรับรุ่นชนะจนหกห้า อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะผมก็มี ประมาณนี้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นนางกวัก ส่วนเนื้อทองเหลืองปัดเงาก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม เนื้อทองเหลืองชุบเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ต่อไปเป็นนางกวักเงินลงยาแดงนะครับหนึ่งเหรียญ นางกวัก ลงยาสีแดงหนึ่งเหรียญหนึ่งพันแปดร้อยก็ว่ากันไปนะครับผม สำหรับใครที่จะเช่าหาบูชาก็ลองเอาราคานี้ไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็เป็นราคาที่ผมหามาให้ดูนะ โอเค ก็เป็น เหรียญ ต่อโค้ดนะครับผมเป็นเหรียญลงยา ลมดำมันปูอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคครับก็คลิปนี้เอาไว้จบที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครอยากรู้รายละเอียดของนี้ก็ไปศึกษากันเอานะครับเพราะว่าหลวงพ่อรวยนี่ออกมาหลายรุ่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ